ใจเย็นใจเย็นกินช้าๆอร่อยไหม ว้าย
The
ส้มอร่อยไหมล่ะ
one.
หวานเจี๊ยบเลยหวานเยอะไหม หวาน สองมือเลยเหรอลูก <laughs> ยิ้มหวานกันยิ้มหวานกัน เปรี้ยวไหมเนี่ยเปรี้ยวไหม ไม่เปรี้ยวอ่ะยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย ยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อย
I were
ถ่ายไว้ ใจไม่ออก
the right,
นะ เช็ดปากหน่อยสิ
the right,
หมดแล้ว ส้มหายอะไรแล้วก็กินหมดแล้วอะ บอแบแล้วไม่มีแล้วนะ แบ หมด
right.
ไม่หายก็หนูกิน